คำสั่ง add R1 กับ inc R1 ต่างกันอย่างไรนะครับ เริ่มด้วยคำสั่งแรกนะครับ add R1 1 เนี่ย ก็คือจะนำค่าที่อยู่ใน register R1 มาบวกกับค่าคงที่ค่า 1 แล้วก็นำผลลัพธ์เนี่ยไปเก็บที่ R1 เช่น R1 เท่ากับ 5 นะครับ ถ้ารันคำสั่งนี้ก็จะเป็น R1 จะกลายเป็น 6 แทนนะครับ ข้อดีของคำสั่ง add ก็คือความยืดหยุ่น สามารถเปลี่ยนจาก 1 เป็น 2 หรือเป็น 10 ก็ได้ เช่น add R1 10 ก็จะเพิ่มทีเดียว 10 เลยนะครับ นอกจากนี้คำสั่ง add ยังอัปเดต flag หลายตัวด้วย เช่น zero flag carry flag overflow flag แล้วก็ sign flag นะครับ sign flag ซึ่งเป็นผลประโยชน์ถ้าเราต้องการจะใช้ flag เหล่านี้ในการตัดสินใจหรือควบคุมการทำงานต่อในโปรแกรมนะครับ ในคำสั่งที่ increase R1 inc R1 นะครับ ก็คือการเพิ่มค่าของ R1 ทีละ 1 เช่นกัน ผลลัพธ์ก็เหมือนกับ add เลย แต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือ inc เนี่ยไม่ต้องใช้ immediate value นะครับ ซึ่งทำให้คำสั่งเนี้ยสั้น แล้วก็ประหยัดพื้นที่ในความจำมากกว่า และใช้เวลารันน้อยกว่าด้วยนะครับ ข้อเสียก็คือคำสั่ง inc จะไม่อัปเดต carry flag เช่น x6 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโปรแกรมของเราจำเป็นต้องดู carry flag เพื่อตัดสินใจต่อ เช่นการคำนวณแบบหลายไบต์ก็จะต้อง add ใช้ add แทน inc เพื่อให้ flag ทำงานถูกต้องนะครับ สรุปก็คือถ้าเราต้องการเพิ่มค่า register ทีละ 1 แบบเร็วๆ แบบไม่สนใจ flag ก็คือใช้ inc R1 ไปเลย แต่ว่าถ้าต้องการควบคุม flag หรือว่าเพิ่มค่าที่ไม่ใช่ 1 ก็ควรจะใช้ add R1 แล้วก็ value แทนนะครับ